อ่าเอาละครับผมวันนี้พูดถึงเรื่องอะไรนะครับผมมาพูดถึงเรื่อง earni นะครับผมตัวเช็คเตือน AirDrop นะสำหรับคนที่ยังไม่ได้เคลม AirDrop นะครับก็สามารถไปดูได้นะครับเอาจริงๆแล้วถามว่าดีไหมผมมองว่ามันเสียตังค์อะนะครับผมแล้วก็ไม่ได้ success ขนาดนั้นสำหรับผมนะครับผมคือถ้าเราจะล่า AirDrop จริงเนี่ยเราสามารถเคลมได้มากกว่านั้นเยอะนะครับผมถ้าเราจะทำจริงๆนะครับอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เรามาพูดให้ฟังนะครับผมก็จริงแล้วมันมีอีกหลายช่องทางนะครับในการหา การ เปิดหา AirDrop นะครับในการเคลม AirDrop นะก็มีอีกหลายหลายหลายอย่างนะครับผมหรือจดไว้เองก็ได้นะครับอันนี้ก็สะดวกดีครับไม่ต้องเสียตังค์นะครับอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เป็นเครื่องมือที่พูดให้ฟังนะครับผม ต่อเนื่องกันนิดนึงนะครับผมในส่วนของ Play to Earn นะครับผมเราไม่ได้พูดถึงเรื่อง Play to Earn มาสักพักใหญ่ๆนะครับผมก็อยากจะพูดให้ฟังกันนิดนึงนะว่ามีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับผมมีอะไรบ้างที่เราควรจะต้องรู้ไว้มีอะไรบ้างที่อ่าจะเป็น top game นะ trading game นะครับผมที่ปัจจุบันนี้คนยังสนใจอยู่นะฮะ ก่อนอื่นนะครับผมเรามาดูตรงส่วนของอ่า most search นะครับผมคือคน search เยอะที่สุดนะครับผมในห้าอันดับแรกนะห้าอันดับแรกมาสี่ยังติดอยู่นะครับผมแต่เอาเอาตรงนะสำหรับผมผมบอกเลยนะผมว่า ข่าวมาสี่ไม่ใช่เรื่องดีนะครับในการที่เราจะเข้าไปซื้อนะเพราะว่าส่วนหนึ่งคือ WEMIX นะครับผมเหรียญที่มาสี่อ่าใช้มาสี่แมงอะ <laughs> WEMIX นะครับผมเหรียญนี้โดน ถอนเทรดออกไปหลายหลายเจ้านะครับผมถ้าถอนเทรดออกไปหลายเจ้าเนี่ยทั้ง Upbit นะครับผม Bitkub และ Coinone นะครับถอนออกมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับผมที่ถูกเรียกได้ว่า de-risk นะครับผมเป็น red flag อันใหญ่ๆเลยนะเพราะว่า สิ่งหนึ่งคือ WEMIX เนี่ย information นะครับผมหรือข้อมูลของเขาที่ส่งต่อไปไม่ตรงกับสถานภาพที่ความเป็นจริงนะครับผมถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ย WEMIX ก็ถือว่าเป็นเหรียญหนึ่งที่ค่อนข้างอันตรายและมีความเสี่ยงสูงนะครับถึงแม้จะหลายๆเหรียญที่ยังอยู่นะครับผมที่เรายังเห็นอยู่ในตอนนี้นะแต่อีกในไม่ช้าก็คงจะต้องถอนออกไปนะครับผมถ้าเขายังแก้ปัญหาตรงส่วนนี้ไม่ได้นะครับผมส่วนอื่นๆที่เขายังพอถือครองไว้อยู่หรือว่ามีเหรียญ มีเทรดขายอยู่นะครับผมก็ยังถือว่ายังใช้ได้อยู่ในระดับหนึ่งนะครับผมมันยังไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะปัจจุบันนะครับแต่อันนี้ ต้องบอกนะครับผมว่า อัตราส่วนนะครับผมในเนี่ยเห็นว่า เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่ใน Bitkub นะครับผมในอื่นๆก็เราจะเห็นไล่เรียงกันมานะครับผมถ้า ส่วนของที่ถูกปิดจริงๆนะครับผม Bitkub Upbit Coinone นะครับผม WEMIX มูลค่าก็แทบจะเป็นศูนย์ได้เลยนะครับในอนาคตนะครับผมก็บอกกันไว้ก่อนถ้า ยังไม่มองตัวเองนะผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับผมอันนี้ก็มา ย้ำเตือนอีกครั้งนะครับผมส่วนหนึ่งของ WEMIX นะครับผมใน ecosystem ของเขานะครับผมก็จะเป็นแพลตฟอร์มที่มีเกมนะครับผมเอามาแลกภายในระบบนะครับผมแล้วก็พยายามสร้างให้มันเป็น ระบบที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับผม คนไม่เล่นถ้าคนไม่เล่นเกมนะ สุดท้ายแล้วเนี่ย ระบบมันก็จะไม่ถูกใช้งานเต็มเต็มรูปแบบนะครับผมแล้วยิ่งความน่าเชื่อถือความน่าเชื่อใจของมันลดลงอีกนะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่ปัญหาใหญ่มากนะ ย้ำเตือนอีกครั้งนะครับผมอยู่ที่ตัวคุณเองนะที่จะปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยอยู่ในมือของคุณนะครับผมโอเคครับประมาณนั้นคร่าวๆ ต่อเนื่องนิดนึงนะครับ อ่าฮะ Doglegs นะครับผม อันนี้ก็เป็นอันดับต้นๆนะครับ Spinner Spinterland นะครับผมยังถูกใช้งานถูกเล่นอยู่นะครับปัจจุบันแล้วก็ Chain of Legend นะครับผมหลายๆเกมบางคนอาจจะไม่รู้จักนะครับผมเพราะว่ามันมันมาแล้วมันไปนะมันเร็วนะครับผมถือว่าเร็วมากนั้นคนนี้ยังอยู่นะครับผม Celeste Fantasy Brave Nine นะครับผมก็ยังอยู่ หลายๆเกมนะครับผมที่อ่า Birdie Birdie Shot Enjoy Earns นี่ก็ยังอยู่นะครับผม มันมี เกมที่เรารู้ว่าสนุกเนี่ยเราก็ไปเล่นมันได้นะครับเกมที่เรารู้สึกว่าไม่สนุกก็อย่าไปเสียเวลาเล่นมันนะครับผมอันนี้ก็จะมีโฆษณานะ Galaxy นะ Fight Club นะครับผม ถามว่าเกมแข่งมันจะมีเกมแข่งเกมแข่งหมาเกมแข่งรถเกมแข่งอะไรทุกเนี้ย มัน ในช่วงเวลาแรกๆอ่ะถ้ามันเป็น auto นะครับผมมันก็จับเราจับทางไม่ได้หรอกว่าจริงๆแล้วมันจะได้ขนาดไหนนะครับผมบางทีอาจจะไม่ได้อะไรเลยนะ คือเป็นอีกอันหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ อันนี้เราพูดเร็วๆนิดนึงนะครับผมเพราะอยากจะให้ทุกคนนั้นได้เห็นภาพของเกมนะครับให้มากขึ้นนะครับ อยู่ที่ความชอบของคุณล้วนๆนะเพราะว่า ถ้าเราจะได้รับจากมันจริงๆเนี่ยเราก็ต้อง ยอมเสียจากมันด้วยเช่นเดียวกันนะครับอันนี้มี Play Web App เล่นใน Web App ได้นะ เรามา recheck ให้ดูเลยนะครับผมแต่ละเกมนะบางเกมก็ ก็บอกอะครับผมว่าบางเกมที่เล่นไปผมก็ไม่ได้อยากจะย้ำย้ำเตือนนะครับผมความรู้สึกของคุณนะครับผมว่า มัน แค่นับเวลาถอยหลังนะครับผมในการที่จะได้เงินจากมันหรืออาจจะไม่ได้เงินจากมันนะครับ ปัจจุบันนี้ยังไม่มีเกมไหนที่ได้เงินแบบเป็นจริงเป็นจังถาวรขนาดนั้นนะครับ เราก็อยากให้ทุกคนนั้นเล่นเกมโดยที่ไม่ให้เกมเล่นเรานะ ผมเคยเล่นให้ดูแล้วนะครับผมวิธีการในการเล่นเกมนะครับผมที่ถึงแม้มันจะ สุดยอดขนาดไหนก็ตามนะครับผมหรือเกมแข่งรถที่ผมรู้สึกว่าตัวเองเก่งขนาดไหนก็ตามผมยังแพ้ การปรับบอทของตัว developer นะครับผมของเกมเลยนะครับ ไม่ง่ายครับต้องบอกว่าไม่ง่าย โอเค login เวล MetaMask เราจะ login ก็ได้นะครับผมหรือว่าเราไม่ต้อง login ก็ได้แล้วแต่คุณนะ Attention Alpha นะครับผมอันนี้ก็เป็น Alpha Part นะซึ่งเราก็มันตอบอะไรมากไม่ได้นะมันคือ Alpha นะครับผม Training Trading Arena Buy Dog from Shop ต้องไปซื้อ shop ที่ไอ้นี่ก่อน เดี๋ยวนะมันต้องเปิดเต็มเปล่าวะเออนี่ไงเปิดเต็มจริงๆด้วย คือเราไม่มีอะไรเราไม่มีเหรียญอะไรเลยนะฮะสักเหรียญเดียว แล้วกูจะไปซื้อยังไง อ๋อเราซื้อได้ จะมี training ให้เรานะครับผมอันนี้เป็น เหรียญฟรีให้เราอยู่แล้วนะฮะไม่ต้องซีเรียสนะครับเล่นไปได้เรื่อยๆ ระบบเกมดูแบบระบบธรรมดามากนะผมรู้สึกว่ามันไม่ได้มีอะไรแบบตื่นเต้นขนาดนั้นนะครับในการเล่น Training in progress อย่าลืมนี่เป็นอัลฟานะครับผมมันไม่ได้ จอด ช็อปเข้าไปซื้อฟู้ดก่อน โอเคมาดูกันเลย เฮ้ยมันไอ้นี่ได้นะมันผสมข้ามสายพันธุ์ได้ ไอ้เหี้ยเพศผู้สองตัว เดี๋ยวผมขอลองดูดิมันเดี๋ยวนะมันไอ้นี่ได้ป่าวะ โอเคเราได้ ไปเลยพ่อ ไปเลยลูกป้า น่าจะไม่ค่อยมีคนเล่นเยอะนะผมว่า อ๋อมีคนเล่นเยอะอยู่นี่ ใช้กราฟิกธรรมดาเลยนะครับ เป็นการกราฟิกปกติเลย อืม ตามหลังอยู่เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เราสามารถเปลี่ยนเป็น ทู ดี ได้นะครับผม ไม่ทันแน่เว้ย อืม มันก็เป็นอันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเออสนุกดีนะ ไม่สนุกนะผมว่า สตาร์ทได้เลย เราไม่ต้องเคลียร์ room นะฮะเรากดสตาร์ทได้เลย แต่เป็นอัลฟานะครับผม เรา จะไปบอกว่ามันเจ๋งเวอร์กระหล่ำปีกะหรี่ปั๊บขนาดนั้นก็คงไม่ได้ เพราะบางทีเราเจอการแข่งขันก็จะแบบ ห้าบูท ห้าบูท มาบูท คือความเร็วบางคนมันอัดความเร็วตั้งแต่ตอนต้นๆนะครับเราไม่ได้อัดความเร็วตั้งแต่ต้นๆเราไปเรื่อยๆลองดูดิว่าถ้ามันอัด แบบนี้ไปเรื่อยๆมันจะได้ขนาดไหน วิลเลียมแบนละ วิลเลียมไปเรียบร้อยแล้วเรียง มันต้องอัดบูตั้งแต่ตอนต้นๆหรอวะเออจริงๆด้วยละมั้ง ถ้าอัดบูตอนท้ายๆน่าจะไม่ทันแล้วล่ะน่าจะตามไม่ทันละ อืม นี่ทำให้เรารู้พอสมควรเลยนะครับผมว่าวิธีการในการแข่งขันเท่าที่เราสามารถแข่งขันได้ อัดแม่งยี่สิบไปเลย อยากลองดูดิถ้าอัดยี่สิบจะเป็นยังไง อัดยี่สิบแรกนี่แบบพุ่งสามสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงอัดสิบต่อ ไม่ต้องบู๊แล้วนะฮะสบายๆแล้ววิ่งนำไปเรื่อยๆ เอาแบดลักเฉยเลยว่ะ <laughs> อัดมากไปเฮียแบดลักเลยตลกว่ะ โอ้ย โอเคครับประมาณนี้คร่าวๆสำหรับใครที่อยากเล่นก็มาลองเล่นดูได้นะครับก็สนุกดีนะแล้วก็อย่างน้อยก็ alpha version อะเราก็ยังไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปในอนาคตนะครับผมแต่ก็ยังดีกว่าที่เราไม่ได้ลองดูนะครับ ลองดูกันได้นะ โอเคครับมาต่อกันนิดนึงนะครับผมหลังจากโดเล็กซ์ไปแล้วนะครับผม อ่า ไอ ยู University นะครับ University ชื่ออะไร Universe นะครับผม จะบอก Illuvium ก็ไม่ใช่เพราะมันคนละส่วนกันนะครับผมแต่ดูตัวเกมแล้วดูเป็นอะไรที่ ผมค่อนข้างเฉยชากับเกมแนวนี้สักเท่าสัก ระดับหนึ่งเลยนะฮะ แล้วดู ยู ไอ ยู เอ็กซ์ แบบดูธรรมดาธรรมดามากนะฮะ สำหรับใครที่อยากลองเล่นก็ดูได้นะครับผมคือ เกมออกใหม่มันเยอะอ่ะแล้วแน่นอนอ่ะมันก็เป็นเกมที่หาตังค์จากเรานะครับนี่เราก็ไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่ อาร์เซนอลไปดูดิ Fab Well Token ชื่อเกมชื่อ Arsenal หรือยังไง เดี๋ยวนะ ขอดูก่อน Fabwet เราดูไปเร็วๆนะครับผมเราไม่เจาะลึกขนาดนั้นในบางพื้นที่นะฮะ High End Game Gaming Ecosystem อ่าเหมือนกับว่า อืม เป็น experience ที่ดึงกับคนคนใช้งานมากกว่าไป stream ไอ้นี่กับเขานะครับผมไม่ได้ไม่ได้เป็นตัวเกมหลักของตัวเองนะฮะ ร้อย เค ยู เอส ดี อืม ถ้าใครชอบแนวนี้ก็ลองดูได้ครับ ผมไม่ได้เป็นคนชอบแนวนี้อยู่แล้วนะครับ เป็นเกมยิงนั่นแหละ ถ้าเรามองนะครับผมแต่กราฟิกเป็นกราฟิกธรรมดามากนะครับผม คือมันมันต้องมันต้องเป็นกราฟิกที่ดีอ่ะ แล้วคนมาเล่นมันถึงจะโอเคนะ ผมว่าอย่างนั้นนะครับ Zombie Not Play to Earn เป็นยังไงบ้างวะ มันคือเกมซอมบี้เกมหนึ่งที่เป็น Roblox เงี้ยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเข้าไปดูหน่อย เราเข้าดูทุกเกมนะฮะ เราเกมที่เรารีวิวเรารีวิวจากการที่เราเล่นจริงๆนะครับ เราเลยรู้สึกว่าบางเกมมันไม่โอเคเราก็บอกว่าไม่โอเคนะ เราเห็นว่ามันไม่โอเค เราก็จะบอกว่ามันไม่โอเคนะครับผม Play video อ๋อ เป็นเกมจริงๆแนวนี้ โอเคผมผ่าน อันนี้เกมโฆษณาใน Galaxy Fight Club นะครับผม เราไปดูนี่เป็นยังไง อ๋อ เกมนี้ก็ยังโฆษณาไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าบอกว่ามันมันเจ๋งขนาดนั้นเนี่ย ผมก็ยังมองว่าเป็นอีกเกมนึงอ่ะที่อยู่ในระบบที่พยายามผลักดันให้คนเล่นมากขึ้นนะครับผม ถ้าคนไม่เล่นเนี่ย อืม มันก็ทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะ ผมว่าอย่างนั้นนะครับ Galaxy Fight Club เราสามารถ enter เข้าไปได้เลยไหม ขอดูหน่อย Sign up wallet ผมขอลอง recheck หน่อยว่าผมเล่นได้เลยไหมก็จะมีระบบนะ Switch Network Polygon Verify Username Set email อีเมลน่าจะอยู่ในหมวดหมู่ถังขยะไม่ก็อยู่แถวๆนี้แหละผมว่านะ ประกาศวันชานเหรียญวานเหรอวันเชนเอ่อฮะ มีอะไรน่าสนใจวะ มีการบวกราคาเพิ่มอ่ะ เดี๋ยวค่อยไป recheck แล้ว จดหมายขยะมาเรียบร้อย verify email คลิก verify email Galaxy Fight กับ Web App โอเค อีเมล verify แล้ว ก็ดูไม่ได้มีอะไรมากนะฮะ มีมาเคลมได้ log out Buy Fighter สามารถซื้อนักสู้ไปแข่งได้ใน OpenSea นะครับผม โอ้ ราคาก็ถือว่าแรงอยู่นะ ราคา ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์ ไอ้นี่เลย ราคาแรงนะครับ ราคาแรง เดี๋ยวนะ มันเล่นตรงไหนได้บ้างวะ หรือมันยังเปิด ยังไม่ได้เปิดให้เล่น เปิดแล้วนี่ อืม สามารถไปซื้อ G-Coin ได้นะครับ Lux Rare สามารถซื้อได้ แต่ตอนนี้เหมือนจะยังเข้าเล่นไม่ได้หรือเปล่าวะ อ๋อ ถ้าเข้าเล่นต้องเข้าเล่นผ่านไอตัว โอ้ ผ่านทาง Google Play App Store นะครับผม อันนี้ถ้าใครอยากจะลองเล่นก็ลองไปดูได้นะครับ อันนี้ผมขอผ่านแล้วกัน ราคาค่อนข้างสูงครับในการเข้าถึงนะครับผม ตอนนี้มีหลาย ๆ ส่วนนะครับผมที่เป็นข่าวเกมที่น่าสนใจนะ อย่างเกมเซเว่นนะที่ผมอยู่ในระบบนะครับผมยังไม่ได้ยังไม่ได้เป็น Ambassador ไม่เป็นไรช่างมันค่อยๆไอ้นี่ไปเรื่อย ๆ นะฮะ คลาบาด้านะครับผมอันนี้ก็แชร์ detail ออกมา Midnight นะครับผมมีการเพิ่มทุนนะครับผมในรอบ seed มากขึ้นนะครับผมดูไบ Crown Prince นะครับผมก็พยายามผลักดัน Metaverse นะครับผม Elements Ladder Share Detail นะครับ In Game Economy นะครับผมก็ระบบที่เขาแชร์ออกมานะครับเป็นยังไงบ้าง ถามตรงๆนะครับผมณตอนนี้เนี่ยถ้าคุณรู้สึกว่าเกมมันพยายามผลักดันทุกๆอย่างออกมาเนี่ยคุณคิดว่ามันจะ work ขนาดไหน ผมยังตอบไม่ได้นะครับผมว่ามันจะ work ขนาดไหนเพราะผมยังมองไม่ออกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะออกไปที่ทางไหนกันแน่นะครับเราอาจจะไม่ได้ประโยชน์จากเกมเลยแม้แต่อย่างเดียวนะครับผมหรืออาจจะได้ประโยชน์จากมันแต่สุดท้ายแล้วเราอาจจะต้องมามองกันต่อนะครับผมว่าเราเล่นเพราะว่าเราชอบมันจริง ๆ หรือว่าเราเล่นเพราะว่าเราได้เงินจากมันนะครับผมซึ่งหลายคนอาจจะบอกว่าเราได้เงินจากมันเราถึงเล่นมันนะครับผมมันอาจจะไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องที่สุดนะสำหรับตัวคุณเองนะครับ อันนี้ก็บอกกันไว้ก่อนเกมเซเว่นนะครับผมมีการพยายามผลักดันตัวเองนะในแกนที่ขึ้นนะครับผมก็คือเทคโนโลยี Events Diversity Educate นะครับผมแล้วก็ Research นะที่มากขึ้นนะครับ จะบอกว่ามันเป็นระบบที่พยายามสร้างเกมออกมาในอนาคตนะครับผมแต่เราก็ยังมองไม่ได้ว่าความเชื่อมั่นของเกมในอีก ห้า ปีข้างหน้าเนี่ยจะเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับผมหรือมันจะกลายเป็นบริษัทเกมบริษัทหนึ่งนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นระบบนะครับผม detail ที่ Arena Challenge ที่เกิดขึ้นนะครับผมก็ว่ากันไปใน reward ที่ได้รับก็ถ้าคนคนเล่นอะครับอ่า คราบราดานะครับผมก็น่าจะได้รับประโยชน์จากมันนะครับผมคล้ายๆเกม เกมนั้นแหละ <laughs> ปีไนเลสนะผมระดมทุนเพิ่มขึ้นมานะครับผมก็ต้องมองนะครับผมว่า สุดท้ายแล้วเนี่ย เว็บสามที่เขาพยายามผลักดันจะได้ระดับไหนนะครับผมผมยังมองยังมองว่าเกมเว็บสามยังไม่ได้ถือว่า work ขนาดนั้นนะครับถ้ามันมีการเชื่อมต่อที่เยอะจนเกินไปมันอาจจะเป็นเกมที่ ไม่ได้รับประโยชน์อะไรขนาดนั้นในณณปัจจุบันนะผมกำลังมองดูดิจิไดกากุนะครับผมที่ในอนาคตอาจจะมีอะไรมากกว่านั้นก็ได้นะครับ Metaverse นะครับผมก็ Worlds of the Years นะครับผมที่พยายามผลักดันตัวเองออกมานะครับผม detail ที่เกิดขึ้นนะครับผมหลายๆส่วนนะเขาพยายามสร้างนะครับผมระบบและความคิดนะครับให้มากขึ้นนะฮะเรายังมองว่าสุดท้ายเราก็ยังไม่ได้มีประโยชน์อะไรขนาดนั้นอยู่ดีนะครับผม Red Wallet นะครับผมที่ ลองส่งไปนะส่งไปแล้วนะครับผมก็ยังไม่ได้รับประโยชน์จากมันอยู่ดีนะโคตรเซ็งเลยนะ ถือว่าเป็น part ที่ผมเล่นแล้วผมรู้สึกเซ็งๆนิดหน่อยนะครับผมแต่ก็โอเคแหละคนที่เล่นก็จะมีความสุขในระดับหนึ่งนะฮะเพราะเราไม่ได้ของจากมันเราก็ไม่เล่นจากมันนะฮะแถมเป็นคนง่ายขนาดนี้นะ อ่า Unity นะครับ Unity Game นะครับผมมีการสร้างเว็บสามขึ้นมา เอส ดี เค นะครับผมบนอ่า Tezos นะ Blockchain นะครับผมก็ต้องมาดูว่า Unity Game เนี่ยกับ Tezos เนี่ยจะสร้างระบบ มากขึ้นกว่านี้ได้ขนาดไหนนะครับผมเราก็ต้องมามองว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเกมที่อยู่ในระบบของเขา Ultimate Knockout Among Us นะ หลายๆเกมนะผมที่อยู่ในนั้นเนี่ยจะพยายามผลักดันออกมาได้ขนาดไหนนะครับผมเราอาจจะได้เห็นเกมใหม่ๆมากขึ้นในอนาคตนะในปี สองพันยี่สิบสาม ถ้าเศรษฐกิจไม่ชิบหายมากกว่านี้นะครับผม Yuga Labs นะครับผมก็มีการอ่า อืม จริงๆ Yuga Labs ก็เป็นอีกอันหนึ่งนะที่น่าสนใจนะครับผมเขาพยายามผลักดันตัวเองออกมานะครับผมมากขึ้นมากขึ้นนะครับ ถ้ามันทำได้ดีนะก็ถือเป็นเรื่องที่ ค่อนข้าง work นะครับผม อันนี้เป็นตัวโอ๊ตอันหนึ่งนะครับผมที่อยู่ในส่วนของ Cyber Monday นะครับผมจะเอาก็ได้นะไม่เอาก็ได้แล้วแต่คุณนะครับผม อาร์ ดี Land เอาจริงๆแล้ว อาร์ ดี Land เราไม่ได้สนใจอะไรขนาดนั้นเมื่อวะ อาร์ ดี Land Loyalty Card Land สำหรับใครสนใจก็ไปดูได้นะครับจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผม อันนี้ Play to Earn Point นะครับผมที่เป็น Crypto NFT Drop นะครับผมก็สามารถไป Adopt ได้นะฮะ Lucky Winner นะครับผม มีให้ทำเยอะนะผมว่านะครับในส่วนของ Play to Earn นะคือผมต้องบอกก่อนนะครับผมว่า ในระดับของการแจกของเนี่ยมันมีหลายส่วนมากนะครับผมที่เราสามารถที่จะไปร่วมลุ้นได้นะครับดีกว่าที่เราแบบ ไม่ได้ลองไม่ลองทำอะไรเลยอ่ะมัน ถึงมันจะได้โอกาสน้อยนะในส่วนของการเข้าถึงนะครับผมแต่ก็ยังดีกว่าที่เราไม่ได้รับประโยชน์จากมันเลยแม้แต่อย่างเดียวนะครับใน Play to Earn ก็มีของแจกนะหลายๆอย่างนะครับผมในส่วนของ AirDrop Awards นะครับผม แล้วก็นู่นนี่นั่นนะฮะก็ดีฮะดีกว่าที่ไม่รับอะไรสักอย่าง จากกระเป๋าของท่านเลยแม้แต่นิดเดียว เดี๋ยวเราต้องดู Award นะครับผมว่าใครจะได้รับรางวัลใหญ่ๆนะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับสำหรับใครสนใจในส่วนของ กริมนะครับผมมีคนลงตั้ง เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับโอเคครับโดยรวมๆแล้วนะครับผมก็จะวันนี้แหละครับผมไม่ได้มีอะไรมากในข่าวนะครับผมถ้าเรา พยายามศึกษาเพิ่มเติมนะครับผมผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะได้รับประโยชน์จากมันแน่ๆนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ